ปราสาทของวัดสระกำแพงใหญ่ อักษรของจะลึกไว้ปรากฏขึ้นสื่อนาง เทวไลเลิศล้ำสื่อสีพระเทศสวน กษัตริย์ชัยวรมันสร้างมาเป็นพันปี เก้าการดอกนั้นเนิน ยุคนี้พากันเอิญกูวัดสระกำแพงน้องพี่ หลวงพ่อนาคพันปีหลวงพ่อนาคกพันปีพระพุทธรูปครูบารมีหลวงปู่เครื่องรังสรรค์สร้างห่วม สมัย พระหินทรายกาไว้สถิตอยู่ณมณฑป การขุดพบจากนิมิตฝันยาคู่เครื่อง ละวัดหุงเฮืองโอ้ยเหลืองเหลื่อม ย้อนวัดสระกำแพงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คบกำไฟ มีปราสาทองค์ใหญ่ ปราสาทความองค์ใหญ่พระพันปี กับพองนั้นเจ้าอาวาสกะแห่งจัง ที่นกน้อยเอ้ยอ้างนี่พ้นผ่านมานั้น จวบปี 2566 เลิกดีสีล้น สาธุชนหลายกรรมถึงสายบุญสายธรรม สายพระและสายมอง มีความเห็นพำพร้อมจัดงานน้อมนมัสการ ความสำคัญทุกๆด้านต้องเข้าใส่เป็นงานเดียว วันมหาบุรพาจารย์ล้ำลึกซื้อคู่ควรกระบวนนี้ โดยมีความศรัทธาเป็นตัวตั้งครูบาอาจารย์ เพิ่นเดินเรื่อง วัดสระกำแพงใหญ่ตอนเฮืองเป็นโลเคชั่นทินสถาน งานสำเร็จทุกด้านด้วยทุกอย่างทรงความดี ด้วยบารมีบุรพาจารย์ท่านผู้นำดอกยามนี้ ลาวัดจะดี มีหลักฐาน เพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยด้วยมีวัด จัด ดีไซน์ บ้านกับวัดผลัดกันช่วยจึงอวยชัย อุทุมพรพิสัย อุดมดีเพราะมีวัด ดัง และบุญที่เฮาเคยสร้าง จังได้เป็นหนทางให้เฮาได้เที่ยวไต
อยู่ในไปไหมอาจารย์
และนางนกน้อยอุไรพร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ในอำเภออยู่นี่ไม่ดีบอก
ขอให้พร พี่น้อง โอยยาทาน จงอยู่ดี ลาอยู่ดี มีแห้งเด้อ โอ้ ย โอ้ย ลันดา สาธุเด้อผู้ข้า โดยบารมีของหลวงปู่เครื่องสุภัทโท องค์พระนาคปกพันปี วัดสระกำแพงใหญ่ มหาบุรพาจารย์มือนี้เป็นมือวันรำลึก ละกา พระคุณเจ้าเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ซึ่งสงเคราะห์อนุเคราะห์เมตตา ย่ายนกน้อยอุไรพร ขออภัยขออโหสิเด้อคุณอาจารย์เจ้าค่ะ ตอนนี้ยังละเว่อละเวออยู่ผัวตายจ้ายังงงงอยู่เจ้าค่ะ ยังงงงอยู่ แต่ว่าอันนี้จากใจเด้อเจ้าค่ะอยากเอิ้นเจ้าคุณค่ะเจ้าคุณค่ะนี่ไว้ๆนี่แหละเจ้าค่ะ ด้วยความซื่นส้มยินดี ด้วยความซื่นส้มยินดีคันมีมองใดผิดตกบกพร่องก็ขออโหสิขออภัยให้ผู้ค่ะ หมอลำเสียงอีสาน48 ปี ก็ซ้ำ อายุชีวิตคู่ของยายนกน้อย อันนี้มันเราให้ปู่ฟัง เราให้หลวงปู่เครื่องให้พ่อเจ้าของฟัง เกิดแก่เจ็บตายก็เข้าใจอยู่เจ้าค่ะแต่ พี่น้องไทยสักกะแพงใหญ่ศรีสะเกษแผ่นดินบ้านเกิด เมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้ขา